สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube Kanoon Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Scary Teacher นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นตอนที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ โอเค เรารู้แล้ว นี่ก็คือเราต้องเอาอ้วกอ้วกกับไปใส่ใน เอ่อ ไอ้นี่ของคุณครู ยุงมากวน
I'm definitely the best chef in the world.
โอเคไปละเราต้องไปเอาของจากตรงนี้ ทุกครั้งเราต้องเข้าไปในห้องนี้ ห้องลับ ใช่ห้องลับ เป็นห้องเก็บของของคุณครูนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไป อันดับแรกเราต้องเอาเราต้องเอาค้อนนะครับ กับ อันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมกินนี้ก่อน เลือดเพิ่ม อุ้ย โอเค มัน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 จะมาโอเคแล้วก็ไปด้านตรงห้องครัวของครูเขานะครับเนี่ยครูเขาอยู่ อยู่เดียวกันปะเฮ้ยครูเขาอาจจะมาหาเราก็ได้นะ เดี๋ยวขอไปก่อนเดี๋ยวเขาเดินมาแล้ว เขาออกจากบ้านแน่เลย ผมว่านะครับ เนี่ย ถ้าผมรู้ว่าผมดูจากตรงนี้นะครับนี่เขาออกมาจริงว่ะเฮ้ยอย่าออกมาเจ้าคุณครูใจร้าย ฉันฆ่าแกครูเจ็บครูบ้าครูบ้า
Stay out of my house, you little brat! I will hang you by your tail, you rat!
อุ้ยอุ้ยตายอ่ะขอโทษ นะครับ สวัสดีครับ